ตอนนี้เพื่อนๆกำลังเครียดเพราะว่าเราหยุดกินไม่ได้ ตบะแตกหนักขึ้น จนหาทางกลับไม่เจอ หรือว่าเรียกสติกลับมาไม่ได้อยู่หรือเปล่าครับ ประเด็นก็คือถ้าพื้นฐานของเราเป็นคนชอบกินอาหารอร่อยๆมาตลอด พอเรามาเริ่มควบคุมอาหารและออกกำลังกายหนักขึ้น ก็อาจจะทำให้เรามีปัญหากับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารให้ดีขึ้นได้ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะกินอาหารแค่วันละมื้อ หรือแค่ แปดร้อย แคลอรี่ต่อวัน เราอาจจะคำนวณทุกอย่างเพราะว่ากลัวแคลอรี่เกิน และพอเราอยู่คนเดียวก็อาจจะหยุดคิดเรื่องอาหารไม่ได้ และกินจุกจิกจนน้ำหนักดีดเพิ่มขึ้นมาเหมือนเดิมเป็นต้น วันนี้ผมโค้ชเคเลยจะพาไปดู ห้า เหตุผลที่ทำให้เราหยุดคิดเรื่องอาหารไม่ได้ เสี่ยงที่จะตบะแตก และจะมีวิธีป้องกันมาแนะนำด้วยเช่นเคย จะมีอะไรบ้างตามมาเลยครับ เพื่อนๆครับแน่นอนครับว่าถ้าเราต้องการลดน้ำหนักเราก็จะต้องเริ่มควบคุมอาหาร หรือค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารของเราให้ดีขึ้น เช่นเริ่มกินผักและผลไม้มากขึ้น และในหนึ่งวันเราก็ควรจะเริ่มดูว่าเรากินอะไรเข้าไปในปริมาณเท่าไหร่ด้วย แต่ปัญหาก็คือการที่เราเคร่งกับการลดน้ำหนักและการลดไขมันมากเกินไป หรือพูดง่ายๆก็คือเราอาจจะลดน้ำหนักผิดวิธีมาตลอด ก็อาจจะทำให้เรากลายเป็นคนกลัวอ้วน เช่นคำนวณแคลอรี่ทุกอย่าง ไม่อยากเจอเพื่อน ไม่อยากออกบ้าน เวลาจะไปกินข้าวข้างนอก ก็จะอดข้าวทั้งวัน เพื่อที่จะกินมื้อใหญ่ๆหนักๆทีเดียว สิ่งที่แย่ตามมาก็คือ เราอาจจะมีความสัมพันธ์ที่แย่กับอาหาร น้ำหนักขึ้นหรือว่าพุ่งกลับมาเหมือนเดิม เราอาจจะล้วงคอกินยาถ่าย และเข้าฟิตเนสทั้งวันเพื่อไป burn ออกได้ และที่สำคัญนะครับ เวลาที่เราอยู่คนเดียว ในสมองก็จะคิดแต่เรื่องอาหาร ลดน้ำหนัก ไม่มีความสุขและอายที่คุมตัวเองไม่ได้ เป็นต้น ดังนั้นการที่เรารู้ทันพฤติกรรมการกินอาหารของเรา หรือเหตุผลที่ทำให้เราเสี่ยงที่จะตบะแตก หยุดกินไม่ได้ และเรียนรู้วิธีป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ ก็จะส่งผลดีต่อการลดน้ำหนัก และสุขภาพโดยรวมที่แข็งแรงได้ ซึ่งสาเหตุที่หนึ่งที่อาจจะทำให้เราตบะแตก และควบคุมอาหารไม่ได้ก็คือ หนึ่ง เราสามารถเข้าถึงอาหารได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แน่นอนครับว่าข้อดีของการมีอันจะกินก็คือ เราไม่ต้องกลัวอด แต่มันก็จะมาพร้อมกับอาหารที่เยอะเต็มตู้ และพร้อมที่จะหยิบเข้าปากได้ทุกเมื่อ ดังนั้นเราต้องแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุ และ ห้า คำแนะนำในการซื้อของเข้าบ้านก็คือ หนึ่ง เลือกซื้อแต่ของที่มีประโยชน์เข้าบ้านเท่านั้น หรือซื้อและกินขนมและของที่เราชอบให้หมดตั้งแต่อยู่ข้างนอก สอง เราอาจจะเลือกวิธีซื้อของออนไลน์ดีกว่า ถ้าใจไม่แข็งพอ เพราะเราจะได้ไม่ต้องเดินผ่านอาหารที่ยั่วยวน สาม เริ่มเอาอาหารที่ดีต่อสุขภาพไว้ใกล้ตัวมากขึ้น เช่นวางแอปเปิลไว้บนโต๊ะอาหาร และในครัวก็อาจจะมีถั่วรสธรรมชาติ วางไว้หยิบกินเล่นได้ สี่ พยายามกินอาหารให้เป็นมื้อๆ และกินให้อิ่มไปเลยทีเดียว เพื่อที่เราจะควบคุมความหิวได้ดีตอนก่อนนอน ห้า ระหว่างกินอาหาร เราอาจจะไม่ดูมือถือหรือว่าทีวีดีกว่า เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้โฟกัสที่อาหาร จนกินเยอะเกินไปโดยไม่รู้ตัวเป็นต้น สอง ก็คือเราอาจจะกินอาหารตามอารมณ์บ่อยๆ จนเป็นนิสัย Emotional Eating หรือการกินอาหารตามอารมณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะอารมณ์เหงา เบื่อโกรธและเศร้า อาจจะทำให้เรามีความสุขชั่วคราวได้จริง แต่การที่เราเอาอาหารมาแก้ปัญหาอารมณ์ด้านลบที่เกิดขึ้น จะไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ และอาจจะเป็นการสร้างนิสัยการกินอาหารที่แก้ยากและไม่ดีในอนาคต ดังนั้นก่อนที่เราจะหยิบอะไรเข้าปาก เราควรหยุดและถามตัวเองก่อนว่าเราหิวหรืออยากจะกินอาหารนี้จริงหรือเปล่า หรือเราแค่เหงาเศร้าและโกรธใครอยู่ไหมประเด็นสำคัญต่อมาก็คือ โดยทั่วไปนะครับ อารมณ์เบื่อจะเกิดขึ้นง่าย และเป็นสาเหตุต้นๆ ที่ทำให้เราอยากกินอาหารมากกว่าปกติ เช่นเราอาจจะอยากหยิบอะไรเข้าปากระหว่างดูหนังหรือว่าซีรีส์ ดังนั้นเราอาจจะเริ่มสังเกตพฤติกรรมของเราด้วยว่า เรากินอาหารเพราะเบื่อหรือเปล่า และการดื่มน้ำเย็นเข้าไปก่อน ก็อาจจะเป็นตัวช่วยที่ดีในการดับความหิวครับ สาม ก็คือเราอาจจะกินอาหารข้างนอกเป็นส่วนใหญ่ประเด็นก็คือการกินอาหารข้างนอกเป็นประจำ อาจจะทำให้ร่างกายเราได้รับพลังงานแคลอรี่ จากอาหารที่ไม่มีประโยชน์มากเกินไป โดยเฉพาะน้ำตาลและน้ำมันทำอาหาร ดังนั้นเราควรเริ่มวางแผนล่วงหน้าเลยดีกว่าว่าเราจะไปไหน กินอะไร และกินกับใคร เช่นถ้าเราจะไปร้านอาหาร เราก็อาจจะดูว่ามีเมนูอะไรบ้าง ที่น่าจะมีสารอาหารหลักครบ นั่นก็คือโปรตีนไขมันดีและคาร์บเชิงซ้อน และที่สำคัญเราไม่ควรเสียดายอาหารหรือว่ารู้สึกว่าต้องกินให้เกลี้ยงทุกเมนูที่สั่งเป็นต้น สิ่งที่ต้องระวังต่อมาก็คือการอดอาหารทั้งวันเพื่อไปกินมื้อใหญ่ทีเดียว โดยเฉพาะบุฟเฟ่อาจจะทำให้เราเลือกกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ จนอ้วนเร็วกว่าปกติ และเราอาจจะกินอาหารเร็วเกินไปได้ เพราะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าท้องเราอาจจะต้องใช้เวลานานกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ในการที่จะบอกสมองว่าเราอิ่มแล้วหรืออาหารในท้องมีเยอะมากพอแล้ว หรือถ้าเรากินเร็วและเยอะเกินไป ร่างกายอาจจะได้รับพลังงานแคลอรี่เกินความจำเป็นได้ ทิปดีๆก็คือนักวิจัยเขาพบว่าคนส่วนใหญ่นะครับมักจะตักอาหาร สาม ชนิดใส่จานก่อน แล้วจะกลับมาเติมอาหารชนิดเดิมเพิ่มอีกครั้ง ดังนั้นในการกินบุฟเฟ่ต์นะครับเราอาจจะเริ่มจัดจานให้ดีตั้งแต่แรกดีกว่า เช่นเราอาจจะเลือกแหล่งโปรตีนก่อน แล้วค่อยไปดูคาร์โบไฮเดรตผักผลไม้ และตบท้ายด้วยของหวานที่อยากกินเป็นต้น สี่ ก็คือเพื่อนครอบครัวและนิสัยส่วนตัวอาจจะทำให้เรากินเยอะโดยไม่รู้ตัวรู้ไหมครับว่าเรามักจะกินอาหารเหมือนกับคนที่เราอยู่ด้วย และเคี้ยวอาหารในความเร็วเท่ากันอีกต่างหาก ดังนั้น สี่ คำแนะนำในการควบคุมอาหารที่แนะนำก็คือ หนึ่ง ถ้าเป็นไปได้นะครับ เราควรเป็นคนแรกที่ชวนทุกคนกินอาหารดีๆ หรือเป็นคนแรกที่สั่งอาหารดีกว่า สอง เราไม่จำเป็นต้องกินเร็วเหมือนคนอื่น หรือเคี้ยวอาหารให้ละเอียดทุกคำดีกว่า สาม เริ่มตั้งสติและเตือนตัวเองว่าร่างกายเราจะต้องการพลังงานแคลอรี่ และสารอาหารที่แตกต่างกันกับคนที่เราอยู่ด้วย และ สี่ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เราควรจัดจานอาหารให้ดี และนั่งกินอาหารให้เรียบร้อย มากกว่าที่จะยืนหรือเดินไปกินไปเป็นต้น ห้า ก็คือเวลานอน เวลากินอาหาร และเวลาอดอาหารอาจจะไม่เหมาะสมกับเรา ประเด็นก็คือเวลาเข้านอนและคุณภาพของการนอน เช่นการนอนน้อยลงแค่หนึ่งชั่วโมง หรือการทำงานเป็นกะนะครับ จะมีผลโดยตรงต่อสุขภาพจิต ระดับฮอร์โมนอิ่ม ฮอร์โมนหิว และความอยากอาหารของเราโดยตรง นี่คือเหตุผลที่ หนึ่ง เราควรเริ่มเข้านอนให้ใกล้เคียงกับเวลาเดิม และนอนให้เพียงพอ ถึงแม้ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม สอง ถ้าวันไหนเรานอนน้อย เราจะต้องระวังอาหารหวานๆ หรือของมันของทอดให้ได้มากที่สุด และเลือกกินอาหารดีๆเข้าไปให้อิ่มก่อนดีกว่า สาม เราอาจจะกินอาหารมื้อแรกภายใน สามถึงห้า ชั่วโมง หลังจากที่ตื่นนอน เพื่อไม่ให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำเกินไป สี่ เราไม่ควรห้ามตัวเอง ไม่ให้กินอาหารที่เราชอบระหว่างการไดเอท แต่เราควรกินให้ถูกเวลามากกว่า และ ห้า เราอาจจะเริ่มวางแผนว่าจะทำอะไรบ้างในหนึ่งวันล่วงหน้า เพื่อที่เราจะไม่ได้ผลัดวันประกันพรุ่ง จนเกิดอารมณ์เบื่อหรือว่าหงุดหงิดกับตัวเอง และแก้ปัญหาด้วยอาหารนั่นเองครับ เพื่อนๆครับ การที่เรากินอาหารเยอะขึ้นหรือกินบ่อยขึ้นในบางวัน มันจะเป็นเรื่องปกติมากๆ แต่สิ่งที่เราต้องระวังก็คือการกินอาหารตามอารมณ์ด้านลบที่เกิดขึ้น ที่อาจจะทำให้เราควบคุมอาหารไม่ได้ เสี่ยงที่จะตบะแตก และเสี่ยงที่จะโยโย่ทีหลังนั่นเอง ดังนั้นตอนนี้เราเริ่มฟังร่างกายเราสังเกตพฤติกรรมการกินอาหาร ดูว่าเราหยิบอะไรเข้าปากบ้างในหนึ่งวัน และเริ่มเรียนรู้ว่าสถานที่อะไรหรือว่าอาหารชนิดไหนที่เป็นจุดอ่อนหรือทำให้เราตบะแตกง่ายๆ เป็นต้นครับ ตอนนี้มีอาหารอะไรบ้างที่เพื่อนๆสังเกตว่าหยุดกินไม่ได้บ้างครับ ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการไดเอทและการออกกำลังกายที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจ และมั่นใจมากขึ้นภายใน สามถึงหก เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะไว้เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ